ทิยามิ
มุสาวาทาเวระ
นังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง
ทั้งท่านเว
พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในโอกาส พระราชพิธี
นายบรรเลงขวัญเมือง นายประชาระหมัดวิโรจน์
ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก ซึ่งเป็นชั้นสูงสุด ของเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลช้างเผือก และเป็นชั้นสูงสุดที่ข้าราชการจะได้รับ นับเป็นความภูมิใจ